วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าจะสัมผัสหัวใจของใครหลายคน เรื่องราวของความเข้มแข็ง ความรัก และการจากลาที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เมื่อการจากลานั้นเกิดขึ้นอย่างกะทันหันจนเราไม่ทันได้เตรียมใจ
ใช่ค่ะพี่ เรื่องราวนี้ทำให้รู้สึกสะเทือนใจและอดคิดตามไม่ได้จริงๆ การจากไปที่ไม่มีวันกลับมา ยิ่งเป็นการจากไปอย่างไม่ทันตั้งตัว มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวด และทิ้งรอยแผลไว้ในใจคนอยู่ข้างหลังเสมอ
ใช่ครับคุณมันเป็นความเจ็บปวดที่เราทุกคนไม่อยากเจอ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับนายทหารหนุ่มคนหนึ่งในค่ำคืนที่เงียบสงบ โทรศัพท์ก็ดังขึ้น สิ่งที่เขาได้ยินคือข่าวที่ไม่มีใครอยากได้ยินที่สุดในชีวิตข่าวการจากไปของคุณพ่อผู้เป็นที่รัก ความรู้สึกในตอนนั้นราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนไปชั่วขณะ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ทั้งตกใจ สับสน และเศร้าโศกอย่างที่สุด และสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกปวดร้าวในใจที่สุด คือการจากไปครั้งนี้เขาไม่ทันได้กุมมือคุณพ่อ ไม่ทันได้กล่าวคำอำลาสุดท้าย และไม่ทันได้เห็นหน้าคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
แค่ฟังก็รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่เขาต้องเจอแล้วนะคะ แล้วความผูกพันระหว่างเขากับคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับทหารกล้าคนนี้คุณพ่อไม่ใช่แค่ผู้ให้กำเนิด แต่เป็นเหมือนรากฐานที่แข็งแกร่งของชีวิต เป็นเสาหลักที่คอยค้ำจุนเป็นกำลังใจสำคัญที่ผลักดันให้เขาก้าวเดินอย่างเข้มแข็งมาโดยตลอด คุณพ่อเป็นทั้งแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่ของลูกหรือในหน้าที่ของทหาร ทุกสิ่งที่เขาทำล้วนมาจากคำสอนและแบบอย่างที่ดีที่คุณพ่อสร้างไว้ให้
โอ้โห ความรักและความผูกพันที่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะพี่ แล้วในวันที่ต้องเผชิญกับความเศร้าขนาดนั้น อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขามีกำลังใจที่จะลุกขึ้นสู้ และกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปคะ
นี่คือสิ่งที่เราควรนำมาขบคิดและก็เรียนรู้ครับ แม้จะต้องเผชิญกับความเศร้าโศกอย่างสุดซึ้ง แต่ด้วยจิตวิญญาณของนักรบ และด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ที่คุณพ่อได้มอบไว้ให้ ทหารหนุ่มคนนี้จึงตั้งใจที่จะกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ทั้งหน้าที่ในฐานะของลูก และหน้าที่เพื่อสังคม เพราะความเข้มแข็งและจิตใจที่ไม่ยอมแพ้นี่แหละ คือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากคุณพ่อ และมันจะเป็นสิ่งที่เขาจะยึดมั่น เพื่อก้าวเดินต่อไปในชีวิตไม่ว่าจะเจออุปสรรคใด ๆ
เป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดที่ดีและให้กำลังใจได้อย่างมากมายเลยนะคะพี่ การจากไปอาจจะทิ้งบาดแผลไว้ในใจ แต่ความรักคำสอนและแบบอย่างที่ดีที่ยังคงอยู่ต่างหากที่จะเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวเดินต่อไปได้อย่างเข้มแข็งและมีความหวัง เป็นบทเรียนที่สอนให้เราเห็นคุณค่าของเวลาและคุณค่าของคนที่อยู่ข้างๆเราในทุกวันนี้จริงๆ
ใช่ครับคุณ เรื่องราวของทหารหนุ่มคนนี้ทำให้ผมตระหนักว่าชีวิตคนเรานั้นสั้น และเราไม่รู้เลยว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่กับคนที่เรารัก ดังนั้นจงใช้ทุกวันให้มีค่าที่สุด บอกรักคนที่คุณรัก กอดพวกเขาให้แน่น และทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ อย่างที่ทหารหนุ่มคนนี้ตั้งใจจะทำต่อไป เพื่อสานต่อเจตนารมณ์และความรักของคุณพ่อที่ไม่มีวันหายไป